สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราไปฟังนิทานเรื่องน้องเป็ดไม่ชอบดื่มนม
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนมื้อเช้าคุณแม่จะวางนมหนึ่งกล่องไว้คู่กับอาหารเช้าให้น้องเป็ดดื่มก่อนไปโรงเรียนทุกวัน แต่น้องเป็ดไม่ให้ความร่วมมือด้วยเลย ไม่ยอมดื่มท่าเดียว ขนาดคุณแม่มาจ้ำจี้จ้ำไชให้น้องเป็ดดื่มนมทุกวัน น้องเป็ดก็ไม่ยอมดื่ม
น้องเป็ดทำไมไม่ดื่มนมล่ะลูก
ก็หนูไม่ชอบดื่มนมนี่นา
น้องเป็ดก็รู้ไม่ใช่เหรอจ๊ะว่านมมีประโยชน์มากแค่ไหน แม่อยากให้น้องเป็ดแข็งแรง เป็นเด็กมีสุขภาพดีนะจ๊ะ ดื่มสักหน่อยเถอะ
ถ้าหนูไม่ชอบดื่มนมหนูก็จะไม่ดื่ม ยังไงหนูก็ไม่ดื่ม น้องเป็ดลุกออกจากโต๊ะทิ้งนมกล่องที่ไม่ได้ดื่มไว้ที่โต๊ะ น้องเป็ดทำแบบนี้เป็นประจำ พยายามบ่ายเบี่ยงไม่ยอมดื่มนม
วันหนึ่งที่โรงเรียนมีตรวจสุขภาพและส่วนสูง น้องเป็ดแอบสังเกตส่วนสูงของเพื่อนๆ เห็นเพื่อนๆหลายคนสูงกันเยอะ น้องเป็ดก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราจะสูงขึ้นเยอะไหมนะ ถ้าส่วนสูงขึ้นเยอะ คุณแม่จะต้องภูมิใจแน่ๆเลย น้องเป็ดอมยิ้ม เดินไปที่วัดส่วนสูง คุณครูวัดส่วนสูงแล้ว เขียนใส่กระดาษให้ พอน้องเป็ดรับกระดาษขึ้นมา เห็นส่วนสูงของตัวเองก็ตกใจจนหน้าเหวอ อะไรกัน ทำไมส่วนสูงของน้องเป็ดไม่เพิ่มขึ้นเลยล่ะ คุณครูต้องวัดผิดแน่ๆเลย
ตอนนี้น้องเป็ดกำลังจะไปหาคุณครู มีเพื่อนคนหนึ่งเดินยิ้มร่าเข้ามาหาน้องเป็ด แล้วถามว่า น้องเป็ดเป็นยังไงบ้าง ส่วนสูงเพิ่มขึ้นไหม น้องเป็ดต้องโกหกเพื่อน เพราะไม่อยากให้รู้ว่าส่วนสูงของน้องเป็ดไม่เพิ่มขึ้นเลย แม้แต่นิดเดียว ก็สูงขึ้นนิดหน่อยอะ เราสูงขึ้นตั้งสองเซนติเมตรแน่ต้องเป็นเพราะเราดื่มนมทุกวันแน่ๆเลย น้องเป็ดได้ฟังก็รู้สึกไม่ดี ตอนบ่ายมีวิชาพละน้องเป็ดต้องวิ่งแข่งกับเพื่อน น้องเป็ดก็ได้วิ่งเป็นที่โหล่ น้องเป็ดตัวเล็กที่สุดวิ่งตามเพื่อนไม่ทัน น้องเป็ดเลยอารมณ์ไม่ดีอย่างมาก พอกลับมาที่บ้าน น้องเป็ดร้องไห้กับคุณแม่แล้วบอกแม่ว่า วันนี้ที่โรงเรียนมีวัดส่วนสูง น้องเป็ดไม่สูงขึ้นเลย หนูจะตัวเตี้ยตัวเล็กสูงแค่นี้ไปตลอดใช่ไหมคะคุณแม่
โอ้โอ้โอ้น้องเป็ด คนเรามีช่วงเวลาสูงไม่เหมือนกัน ถ้าน้องเป็ดอยากสูงก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ดื่มนมที่แม่เตรียมให้ทุกเช้าสิจ๊ะ
แต่ว่าหนูไม่ชอบดื่มนมนี่คะ นมมันจืดไม่อร่อยเลย
ถ้าน้องเป็ดตั้งใจจะดื่มนม แม่ก็จะช่วย เราจะหาวิธีดื่มนมให้อร่อยด้วยกันนะ
วันรุ่งขึ้นแม่หาวิธีให้น้องเป็ดดื่มนมได้ง่ายขึ้น โดยการซื้อนมมาให้น้องเป็ดลองดื่มหลายๆรส ทั้งรสนม รสช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ หรือทานคู่กับคอนเฟกให้รู้สึกว่าดื่มคู่กับของอย่างอื่นจะได้รู้สึกอร่อย และไม่ฝืนใจจนเกินไป หลายวันผ่านไป น้องเป็ดก็สามารถดื่มนมก่อนไปโรงเรียนโดยที่ไม่ให้คุณแม่คะยั้นคะยออีกต่อไป
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะ นมมีประโยชน์ยังไงบ้าง ใช่แล้วค่ะ นอกจากจะทำให้เด็กๆสูงขึ้นแล้วยังทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยนะคะ
เด็กๆอย่าลืมดื่มนมกันนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย